ตกปลาได้นกครั้งแรกในชีวิตนะครับ ทุกอย่าง มั่วตัวคั่วกลิ้งไปหมดเลย อย่าดิ้นเลยเอาเอาเอา มันไอ เบ็ดพันเฮ้ย เอา นักเลงซะด้วยเว้ย เดี๋ยวนิ้วเป็นแผลโอ้ นักเลงผ่านครับตัวนี้ อันธพาลเว้ย เดี๋ยวมึง ไม่ยังไม่อยากกินนกเว้ย ยังไม่อยากกินนกเฉยๆหรอก จะบอกให้ มันนักเลงแถวนี้ไม่ได้นะ ดูผ่านนะ อันธพาลชิบหายเลย ดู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  นักเลง อันธพาลนะกัดไปทั่ว ปล่อยแล้วนะ แทนที่จะ ปล่อยเรามันไม่ปล่อย ดูดู ดูดู ไง บอกแล้วยังไม่อยากกินนก โชคดีไป